กลับมาตลอดข่าวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาดูแลความสวยความงามกันอีกครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อค่ะ เจ้าพ่อแห่งวงการขาอ่อนต้องมีเคล็ดลับดีมาฝากแน่นอนต้อนรับพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณใบตองสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะครับวันนี้บอกเลยเป็นวันที่คุณจะมีความสุขที่สุดนะฮะต้องขอร้องแฟนตลอดข่าวเลยนะครับว่าคุณควรจะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
นะฮะหยิบยังหยิบผิดเลยนะ <laughs> อย่างแรกนะครับ face serum นางงามไม่ต้องพูดเยอะแล้วว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน
อ๋ อ
บอกเลยนี่เหมาะคนไทยที่สุดแล้วนะฮะรีวิวดีรีวิวเลิศไม่มีใครดุไม่มีใครด่าไม่มีใครตำหนิมีแต่คนบอกว่าใช้ดี
มันยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันใส่เปปไทด์8จากสเปนมันเป็นโบท็อกซ์ช่วยลิฟต์หน้าขึ้น และมันก็มี
อ๋อ
B3 จากสวิตเซอร์แลนด์สว่างกระจ่างเนียนใสนี่ดอกแรกทาได้เช้าเย็น
จ้ะ
ทีละดอกใหญ่ๆถ้าคุณชนะก็2ดอกไปเลยใครอยากได้ผลเยอะๆใส่ไปเลย 2-3 ดอกรอบดวงตาทาได้ด้วย
ครับ
ใช้ได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงอย่างต่อไปนะครับอันนี้ไม่เคยมีใครทำในประเทศไทย
อันนี้คือ
มันคือเซรั่มทาคอคุณใบตอง
ทาคอยกเหนียง
คนเราอะนะมีจุดพิรุธมีจุดแก่มีจุดที่ลำบากยากเย็นแสนเข็ญฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้มันก็คือคอ
ค่ะ คอนี่แหละ
เหี่ยวคอย่นคอมีเหนียง
อืม
สารสกัดจากดอกเอเดลไวส์จากประเทศฝรั่งเศสมีบทพิสูจน์แล้วว่ามันช่วยลดเหนียง
ค่ะ
กระชับริ้วรอยที่บริเวณลำคอเพราะมันไม่มีกล้าม
ค่ะ
นะฮะแล้วยังมีทอง 24K จากนาโนโมเลกุลจากสวิส
โอ้ ค่ะ
ทาทั่วลำคอเลยทั้งเช้าทั้งเย็นเพศหญิงเพศชายใช้ได้ที่เหลือนะฮะเติมอีกสักนิดนึงมาทารอบดวงตาเพิ่มจากเมื่อสักครู่ทา
อืม อ๋อ
face แล้วเพราะมันจะทำให้ดวงตาที่บอบช้ำของคุณนะที่หย่อนหย่อนคล้อยๆมันตึงกระชับและริ้วรอยมันก็จะเลือนลางรวมถึงหน้าผากด้วยนะคุณนะฮะ
ค่ะ อืม ทาได้เลย
ใครที่ฉีดโบท็อกใช้ได้ทำให้อายุโบท็อกคุณยาวนานขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะฮะวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้นะ1 2 3 3 หลอดนะครับเซรั่มนะครับแล้วก็
ค่ะ
next serum อีก2หลอดธรรมดาตรงนี้นะก็ปาเข้าไปหลายพันละ 3,000 กว่าบาทวันนี้เหลือเพียง
อืม
2,590 บาทแต่วันนี้
อืม
ยังไง
คุณ
ค่ะ
เราจะแถมเพิ่ม next serum อีก890 face serum อีก450 และเซรั่มรักแร้อีก590 สรุปสิริรวม8ชิ้นนี้จ่ายเพียงแค่ 2590 โอทันที1235
และ เฮ้ย โอ้
หรือ @nawat @นวัดหรือ QR code ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมบอกใครที่แบบมีริ้วรอยมี
ค่ะด่วน ค่ะ
เออ
ร่องกงร่องแก้มร่องอิจฉาริษยาร่องนินทาร่องปวดหัวนะฮะแล้วก็มีแบบโอหางตรงหางตานะแยกเป็น
ครับ
เออ
แม่น้ำมูลชีนะฮะหลายสา
โอ้โห ไม่น้ำโกโก้
หลายสา เละเทะทั้งหน้าเนี่ยคนที่ออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็หน้าดำเดี๋ยวหน้าด่างเดี๋ยวหน้าแดงเดี๋ยวหน้าเป็นจุดโดนแดดปั๊บก็มีปัญหาพวกนี้นะครับให้
ค่ะ
face serum นางงามเราดูแลเถอะนะฮะเพราะว่าสินค้าของเราดีจริงนะทำเองขายเองพูดเองรับประกันเอง
ค่ะ อืม เออ อ่
ถ้าด่าผมไม่ได้จ้างใครมาพูด
ค่ะ อืม
และผมบอกเลยผมทำมาเพื่อคนไทย คนไทยเนี่ยชอบหลงประเด็นไปใช้ครีม
อืม
ยิ่งครีมที่มันเหนียวเหนอะเนอะนะผมบอกเลยมันเหมาะสำหรับคนยุโรปที่มีหิมะตก
อ๋อ
นิดหน่อยแต่คนไทยมีแต่ฝุ่นมีแต่PM
ค่ะ
แล้วคุณใช้ครีมเหนอะเนอะนะอุดไปทั้งรูขุมขนแล้วยังเอา
อ่า
pollution มาอีก
อืม
คุณจะต้องไปกดสิวเสี้ยนแน่นอน 1,000,000%
อื ม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราบอกชัดเจนนะว่าเราเป็น in between เซรั่มน้ำใสก็ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะมันใสเกิน เดี๋ยวหน้าจะเป็นขุยนะฮะครีมก็หนักเกินไปเรา
อ๋อ
50-50 นะฮะเราไม่ทำให้เกิดสิวเสี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเหล่านี้
ค่ะ อืม
วันนี้นะครับสว่างกระจ่างเนียนใสกันทั้งตัว ลืมบอกไปนะฮะว่าเซรั่มรักแร้ที่ให้คุณ 1ใน
นี่
8 ชิ้นเนี่ยเราให้ 1 กล่องมีทั้งหมด 10 ชิ้น ทารักแร้นะ นอกจากกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียแล้วไอ้เจ้าหนังไก่นะฮะต่างๆนานาที่มันโดนโรลออนของคุณตลอดเวลาหรือไม่คุณถอนขนทำให้หนังมันหนา
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
หนังหนานะฮะไม่ใช่หน้านะฮะหนังหนาแล้วมันดูน่าเกลียดนะฮะมันจะช่วยเลือนลางและเจือจางทำให้แบบ
อืม อืม
ใต้วงแขนคุณดีขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นตรงไหนดำๆด้านๆนะฮะเช่นหัวเข่ากระตุก
อืม หัวเข่าข้อศอก
นะฮะข้อทรงข้อศอกทาได้เลยพูดง่ายๆชุดนี้
ค่ะ อ๋อ
8 ชิ้น
ค่ะ
นะฮะทำให้คุณสว่างกระจ่างเนียนใสตั้งแต่ส้นเท้ายาวมาจนถึงหน้าผากนะฮะสม้บูรณ์แบบผมเอาตัวผมเป็นที่การันตีโทรทันที
จะรด โอ
1235 หรือ @nawat จนจบรายการผมให้อีก 5 นาทีนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นโปรโมชั่นนานทีปีหนนะครับ เราเรียกโปรโมชั่นนี้ว่าสว่างทั้งตัว ตอนนี้ผมบอกได้เลย ผมท้าชนทุกเคาน์เตอร์แบรนด์
อืม
เราคนไทยไม่น้อยหน้าใคร
นี่
ถ้าเกิดตอนนี้คุณต้องการประหยัดเงินและใช้ของดี
ค่ะ
หันมาแบรนด์นางงามเท่านั้น
โอ้